สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูเลยนะ วันนี้มาพบกันในเกม Black Desert Online นะคะ แล้วเราก็มีกิจกรรมมาแนะนำอย่างเช่นเคยนะ กิจกรรมวันนี้ก็คือการตกปลาไข่น้ำแข็งนะคะ เพื่อไปแลกของกับ NPC นั่นเองนะ เป็นกิจกรรมง่ายๆนะคะ ทุกคนทำได้แน่นอนนะ ก่อนอื่นนะคะสำหรับคนที่ รับแล้วนะคะ ก็คือย้อนไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ที่เรามาแนะนำทำ 11 quest นะคะ เราก็จะต้องกดผู้ดำขึ้นมาแล้วก็ไปคุยกับรันโดนะคะ เราก็จะได้เบ็ดตกปลานะคะมานะ ก็คือเบ็ดตกปลาตัวนี้นะคะ คันเบ็ดนักตกปลาจ่อมจ่อมนั่นเองนะ แล้วเขาก็จะให้เราไปตกปลาที่ลานน้ำแข็งนะคะ เพื่อให้ได้ปลาไข่น้ำแข็งมานะ ก็คืออันนี้นะคะ เพื่อนำมาแลกของนะ แล้วก็ถ้าเราโชคดีเราก็จะได้ปลาไข่น้ำแข็งจ้ำม่ำนั่นเอง ตัวละ10 ล้านเลยนะคะ แล้วก็ปลาไข่น้ำแข็งจ้ำม่ำเนี่ย เราก็จะสามารถไปแลกเป็นปลาไข่เกล็ดน้ำแข็งก็คืออันนี้นะคะ3 ตัว 1 ตัวต่อ 3 ตัวนั่นเอง หลังจากที่เราตกปลาแล้วนะคะ เมื่อได้ปลาไข่น้ำแข็งมาหรือปลาไข่น้ำแข็งจ้ำม่ำมานะ เราก็สามารถเอาไปขายกับ NPC ได้นะคะ หรือเอามาแลกเปลี่ยนนะคะ โดยที่เราจะต้องไปแลกเปลี่ยนกับคนนี้นะ รันโดนะคะ โอ้โห คนเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะจะช่วยพวกท่านอย่างเต็มที่เลย กด quest นะคะ แล้วเขาก็จะมีของให้เราแลกนะ อันที่เป็น คำแนะนำของเบาก็คือเฟลบวก100 ความทรงจำของช่าง 25 อัน เสียงคำรามของเบา 30 อัน แล้วก็ใบลงทะเบียนอัลปาก้า อันนี้จะเป็นสำหรับตระกูลนะคะ ส่วนข้างล่างที่เขียนว่ารายสัปดาห์ก็คือเราจะแลกได้ต่อรายสัปดาห์เลยนะ ก็คือใน 1 สัปดาห์เราก็สามารถมาแลกได้นะคะ ในจำนวนข้างบนตรงนี้นะคะ 4 อย่างนี้เราจะต้องใช้ปลาไข่น้ำแข็งทั้งหมด 31 ตัวนะ ในการแลกนะคะ และสำหรับรายสัปดาห์ด้านล่างอันนี้นะคะ ทั้งหมดนี้นะ เราจะใช้ปลาไข่น้ำแข็งทั้งหมด 32 ตัวในการแลกนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการตกปลากันเลยเนาะ แรกเลยนะคะ เราก็กดนะ กดคันเบ็ดนะคะ แต่ว่าคันเบ็ดอันนี้เราสามารถเอาลงมาในช่องข้างล่างได้นะคะ ในช่องตัวเลขนะ ซึ่งเราก็เอาลงมาแล้วนะคะ เป็นเลข4นะ แล้วก็ เราก็ไปดูเลยนะคะ ว่าเราอยากจะตกตรงไหนนะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราจะตกใกล้เกินไปนะคะ แล้วเรากด เขาก็จะแนะนำนะคะ ให้เราไปตกในจุดที่ไกลออกไปนั่นเองนะ เราก็ลองดูได้นะคะ ว่าตรงไหนเราชอบนะคะ เราก็ตกเลยนะ เรามองว่าเราตกตรงนี้นะ เราก็กดเลย หลังจากนั้นก็รอนะคะ เขาก็จะขึ้นนะกำลังรอการกินเหยื่ออยู่ จากนั้นกด spacebar นะคะ แล้วก็หมุน หมุนไปตามทิศทางนะคะ ที่เขาให้หมุนเลยนะ โดยที่เราจะต้องเลี้ยงปลาให้อยู่ตรงกลางนั่นเองนะคะ เมื่ออยู่ตรงกลางแล้วก็กด spacebar เลยนะ อันนี้เรากดช้าไปหน่อยเนาะ ไปตกไม้ กดเลย นะคะ เลี้ยงปลาให้อยู่ตรงกลางนะ กดเลย แค่นี้เองนะทุกคน มันง่ายมากเลยนะคะ แต่ว่ามันก็อยู่ที่ดวงด้วยนะว่าเราจะได้กี่ตัวนะคะ หรือว่าจะได้ปลาไข่น้ำแข็งจ้ำม่ำหรือเปล่านั่นเองนะ แล้วก็ถ้าคันเบ็ดหมดนะคะ เราก็สามารถมาซื้อได้ที่รันโดนะ นี่เลยนะคะ ก็มีคันเบ็ดขายนะคะ อันละ 10,000 silver นั่นเอง แล้วก็สโนว์บอร์ดอันนี้นะคะ เราก็สามารถได้นะ เป็นถาวรเลย อยู่ในทรัพย์สินนะคะ ก็คือเป็นเหรียญตาลานหิมะแสนสนุกนั่นเองนะ เราสามารถแลกออกมาได้นะคะ แล้วก็ตลอดกิจกรรมนะคะ เราก็มีกิจกรรมที่เราสามารถเล่นได้ทุกวันเลยนะคะ ก็คือ กิจกรรมถลายฟิวบนเกล็ดหิมะนั่นเองนะคะ ก็คือเราต้องขึ้นไปข้างบนนะ แล้วเราก็เล่นสเก็ตลงมานะคะ แล้วเราก็มาส่งกับ NPC ข้างล่าง เราก็จะได้เหรียญนะคะ 10 เหรียญทุกวันเลยนะ แล้วก็เอามาแลกของนะคะ ที่เราอยากได้เนาะ กิจกรรมก็มีเท่านี้นะคะ ที่เรามาแนะนำนะ ก็คือการตกปลาง่ายๆนั่นเองนะคะ แล้วเราก็ไปแลกของนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากเลยนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อไปของเราด้วยนะ วันนี้เราไปก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย